สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งเครื่องยกมันนะครับมื้อนี้มาติดที่อุทัยธานีนะครับ บ้านหยังครับ
บ้านหนองแกเชียงราย
หนองแกเชียงรายนะครับ ตำบลกาลุง
กะลุง อำเภอบ้านไร่
อำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยนะครับ เป็น L5018 นะครับคูโบต้านะครับ นี่เป็นตั้งสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ เอามาสองคันนะครับ เป็น50แรงคือกันนะครับ สีน้ำเงินเป็นสั่งคือกันนะครับ กำลังเตรียมของนะครับ เดี๋ยวติดตั้งนะครับ ถ้ารับชมนะครับ ผลงานออกมาเป็นแบบใดนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้50แรง ติดมาหลายคันแล้วนะครับ แม่นเป็นร้อยคันแล้วบ่ครับถ้าชมกันนะครับ อีกไม่นานนะครับ ครับหลังจากที่เขาติดตั้งนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ออกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เบิ่งนะครับ ก็ ถอยหลังอีกก็ได้ หางนะครับหาง ใช้ได้คือเก่าทุกอย่างใช้ได้หมดคือเก่านะครับใบมีด เราจะลองยกให้เบิ่งนะครับ ยกสูงส่ำใดนะครับ ยกสูงนะครับ ยกขึ้นยกลง มือเขาเลยนะครับนะครับเป็นนิ่มๆนะครับกระบอกใหญ่ๆนะครับ ขึ้นลงนิ่มนะครับ บ่กระตุกนะครับ ใบมีดใช้ได้คือเก่า ใบมีด ปกติทุกอย่างนะครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยงามนะครับ ปึ๊บโหนะสูงนะครับ ยกสูงนะครับ ครับเรียบร้อยไปหนึ่งคันนะครับคันแรกอุทัยธานีนะครับ เราจะไปกันต่อที่ อีกคันหนึ่งนะครับ ครับไปผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ฟ้าวสั่งนะครับ สิบ่ได้แบกนะครับสั่งแล้วสิบ่ได้แบกนะครับ ยก เอาเวินๆเลยนะครับสำบายนะครับ คนงานก็บ่ต้องใช้หลายคนก็ได้ครับ4-5คนนี่ก็กู้มันได้แล้วครับ ยกง่ายๆนะครับ ครับ control ยังอยู่ใกล้มือนะครับ สวยสดงดงามแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ
มันอย่างนี้เลยเนี่ย
ให้เบิ่งนี่กระทัดรัดเข้ากับตัวรถรับรถทุกอย่างนะครับ นี่นะครับห้องเป็นเหล็กรางน้ำ แข็งแรงสวยงามนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรเขามีนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับ มาเบิ่งมาลองเบิ่งก็ได้ครับ ขอเพิ่นลองนะครับ
ต้องไปเทียบรถนะ
นะครับเดี๋ยวเราไปติดต่อติดตั้งอีกคันหนึ่งนะครับคันที่สองนะครับ
สูงกว่ารถเยอะไหม
เดี๋ยวไปลองเทียบรถเพิ่นนะครับ นี่นะครับรถเพิ่นนะครับเป็นรถหกล้อนะครับ หกล้อนะครับ เดี๋ยวเราสิมาลองยกเบิ่งไว้ว่ายก ถ่วมรถสูงปานใดนะครับ จะเลยรถหลายปานใดนะครับ นี่นะครับ นี่เพิ่นก็ตัดต้นมันเตรียมจะไปปลูกอีกนะครับ หมู่สิกู้ก็มีนะครับ นี่นะครับ หมดนะครับ เลยรถ บ่ต้องห่วงนะครับ เลยหลายเลยนะครับ นี่นะครับ เลยประมาณ2 เมตรได้นะครับ2 เมตรกว่าเลยนะครับ เลยประมาณ2 เมตรนะครับ สบายเลยนะครับเนี่ย สูงนะครับ ยกได้สูงแน่นอนครับ10 ล้อ10 ล้อก็ยกฮอดนะครับ เนี่ย เลยฮอด10 ล้ออีกนะครับ นี่นะครับ เวลาเขา นั่นเขาเอาย้อนลงมาอีก เวลาเขาจะเทผ่านะครับเอาลงมาต่ำๆแล้วค่อยปลดเทนะครับ นี่ครับ สวยงามเดี๋ยวไว้นี่ก่อน นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เนี่ย ยกสูงนะครับอันนี้สูงได้อีกนะครับ เพราะว่าเขา สามารถยืดข้อออกไปอีกได้นะครับเนี่ย ยืดข้อไปอีกมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ เบิ่งทางนี้นะครับคุณนะครับเลยบักอย่างหลายเลยนะครับ นี่ครับ แสงครับย้อนแสงบ่ภาพบ่ชัดปานใดนะ นี่นะครับเลยคักนะครับคุณนะ นะครับ ติดตาม ขั้นต่อไปเลยนะครับ ฝากสั่งนะครับเด้อ นี่นะครับ คุณนะครับ เลยรถ บ่ต้องห่วงนะครับ เลยหลายนะครับ นี่นะครับ เลยประมาณ2 เมตรได้นะครับ2 เมตรกว่าเลยนะครับ เลยประมาณ2 เมตรนะครับ สบายเลยนะครับเนี่ย สูงนะครับ ยกได้สูงแน่นอนครับ 10 ล้อ 10 ล้อก็ยกฮอดนะครับ เนี่ย เลยฮอด10 ล้ออีกนะครับ นี่นะครับ เวลาเขา นั่นเขาเอาย้อนลงมาอีก เวลาเขาจะเทผ่านะครับเอาลงมาต่ำๆแล้วค่อยปลดเทนะครับ นี่ครับ สวยงามเดี๋ยวไว้นี่ก่อน นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เนี่ย ยกสูงนะครับอันนี้สูงได้อีกนะครับ เพราะว่าเขา สามารถยืดข้อออกไปอีกได้นะครับเนี่ย ยืดข้อไปอีกมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ เบื้องทางนี้นะครับคุณนะครับ เลยบักอย่างหลายเลยนะครับ นี่ครับ แสงครับย้อนแสงบ่อาจภาพบ่ชัดปานใดนะ นี่นะครับ เลยคักนะครับคุณนะ นะครับ ติดตาม ขั้นต่อไปเลยนะครับ ฝากสั่งนะครับเด้อ